มามึงแกงเห็ดนะคะ มื้อนี้พ่อใหญ่เตี้ยไปเก็บเห็ด แกงเห็ดละโงกนี่ใส่ผักติ๋ว ใส่ผักติ๋ว ต้มเดือดๆนี่ล่ะไฟแห้งๆมีแต่เห็ดละโงกออกต่อยแล้วค่ะพ่อใหญ่ แกงเห็ดละโงกค่ะมื้อนี้แกงกินเที่ยง แกงให้พ่อใหญ่เตี้ยกินนะเป็นตาแซ่บค่ะค่ะโอ้มันนะเห็ดรวมนะคะมีเห็ดผึ้งหวาน เห็ดละโงกเห็ดปวก เห็ดไข่มีแจมเนี่ย พ่อใหญ่เตี้ยไปเก็บมาค่ะ โอ้ยไปสองรอบสิได้แกงเนี่ยนะ
ไก่เจ้าเฮ็ดหยังกินเหมือน
แกงเห็ดจ้าหิวข้าวไป
หิวแล้ว
แกงเห็ดกินพอดีนะกินเที่ยงเนี่ย
ปาดโธ่เฮ็ดหยังเป็นตาแซ่บแท้
เรียบร้อยแล้ว เห็ดละโงกปุ่นนามีแตะไคร้
หอมห่วยห่วยเลย
เห็ดผึ้งหวานน้ำ มีแตะไคร้
ปาดติโธ่ หอมมากเลย
สิจอยบ่จ้ะ
เป็นตาแซ่บแต่บาดนี้ สุกไป
สุกแล้ว นะเห็นบ่
ได้
แก๊ส
ปาดโธ่หอมห่วยห่วยเลย
ได้กินแล้ว อืม เห็นบ่
อืม เห็ด
ผักอีตูหอมๆผักอีตูกำลังงาม
สุกแล้วพร้อมกินแล้วผักติ๋วผักอีตูอืม โอ้หอนหอนหอน แซ่บ
<laughs> ลวกปาก
อืมลวกปาก ครับ แซ่บลวกปากเนาะ